สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 มีนา 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว รถพร้อมเล่นนะครับ จากค่าย MST นะครับ MST ก็ อันนี้รหัสคือ JP1 นะครับ JP1 ก็เป็นรถลักษณะที่เป็น body อ่อนนะครับ แล้วก็ตัว body เนี่ย ข้างหน้าก็เป็นเหมือนจี๊ปนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่ามันเป็นจี๊ปหรือไม่นะครับ เพราะถ้าเกิดระบุนี้จะต้องมีค่าลิขสิทธิ์นะครับก็เอาคล้ายๆไว้ก่อนนะครับ เป็น body อ่อนนะครับทำสีมาแล้วจากโรงงานนะครับ ก็มีหลายสีนะครับแต่ว่าที่มีอยู่ตอนนี้นี่ก็คือเป็นสี เทาดำนี่แหละครับเทาดำ ก็แล้วก็ตัว body เนี่ย ก็จะมีชุดแต่งมาให้ก็คือจะมี snorkel นะครับมันจะมีอยู่ในถุงเนี่ยก็จะมี snorkel ให้แล้วก็จะมีกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็จะมีใบปัดน้ำฝนนะครับ พร้อมกับชุดแล้วก็ตัวคลิปนะครับตัวล็อก body อยู่ในนี้เรียบร้อย ถุงนี้เขาให้มานะครับ แล้วก็รีโมท3 Channel นะครับมีมาให้ด้วย MST XTR03 นะครับ แล้วก็คู่มืออย่างก่อนที่จะไปถึงคู่มือก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะมีเพลากลางสำรองมาให้นะครับแล้วก็ตัวเสา ล็อก body นะครับ ตัวคลิปต่างๆนะครับเครื่องมือหกเหลี่ยมก็มีมาให้นะครับในนี้นะครับ ปากตายเล็กๆก็มีมาให้นะครับก็ ไม่ต้องประกอบแล้วคือมาจากโรงงานเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเขาก็ให้มาเผื่อเรา ใส่นู่นใส่นี่นะครับแล้วก็ใน ตัวถุงเนี่ยคู่มือก็จะมี สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แล้วก็จะมีคู่มือ เล่มนี้ แล้วก็ในถุงนี้ก็จะเป็น คู่มืออีกเหมือนกันนะครับคู่อันนี้ในถุงนี้ก็จะเป็นคู่มือสำหรับ ไม่ได้เป็นคู่มือประกอบนะครับแต่เป็นคู่มืออะไรนะครับว่าอะไรมีรหัสอะไรเบอร์อะไรบ้างตรงไหนนะครับแล้วก็จะมี ตัวคู่มือในการใช้วิทยุ รีโมทนะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไป ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะจับหมุนโชว์ให้ดูนะครับว่า ในตัว MST รถพร้อมเล่นอันเนี้ย มันมีสเปคยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดู ความสวยงามนะครับหนึ่งรอบนะครับ ก็เป็น body แข็งนะครับแล้วก็มีรายละเอียดเรื่องการ เป็นมิตินะครับข้างหน้า ก็ตัวหลังคาเนี่ยก็จะมี ทำเป็นนูนๆนะครับเป็น3มิติให้เหมือนรถจริงเหมือนกันนะครับ แล้วก็กระบะไม่ลึกนะครับกระบะไม่ลึก ก็มีสติกเกอร์มาให้แปะนะครับ แปะไฟ ท้าย นี่ก็จะเป็นโป่ง มีบันไดข้างมานะครับ ล้อยาง แล้วก็จะมีคล้ายๆบานพับนะครับ โป่งหน้า กันชนหน้ากันชนหลังนะครับ ก็เป็นบอดี้อ่อนแต่ว่าก็มีรายละเอียดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวแชสซีด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ตัว แชสซีด้านในเนี่ย มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับของแชสซีก็คือตัว เฟรมตัวแชสซีนะครับเป็น C Channel นะครับก็คือ จะเป็นเหล็กตัว C เหมือนของจริงนะครับเนี่ยเฟรมของมันนะครับ ตัวแชสซีนะเนี่ย แล้วก็ลิงก์ช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็นลิงก์ นี่ก็เป็นลิงก์อลูมิเนียมนะครับ ด้านล่างหน้าหลัง แล้วก็ โช้คนะครับ ตัวโช้คอัพก็เป็นโช้คอลูเหมือนกันนะครับความสูงนะครับก็คือ70รูถึงรูนะครับ70 มิลนะครับก็ถือว่า ทำรถมาไม่สูงมากแบบพอดีพอดีนะครับ ช่วงล่างก็จะมี ล้อขนาด 1.9 นะครับแต่ต้องไม่ได้เป็น beadlock นะครับต้องติดกาวนะครับยาง สูง120นะครับกว้าง40สูง120กว้าง40นะครับดอกยางก็ ใช้ได้นะครับ ยางของ MST คานนะครับคานหน้าคานหลังเนี่ย ใช้แบบเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าคานหลังเนี่ยเขาจะล็อกไว้นะครับอันนี้เป็นตัวคานเขาเรียกว่าคานพอทัลนะครับคือมันจะมีตัวเนี้ย เป็นตัว ยกตัวคานเนี่ยตัวหัวตัวลูกไอ้ตรงกลมๆเนี่ยให้สูงขึ้นไป วางจากพื้นเนี่ยแล้วมันจะพ้นอุปสรรคได้ดีนะครับก็เป็นคานรุ่นใหม่นะครับ SCX3 ก็ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ Universal นะครับข้างในก็เป็น Universal สำหรับเลี้ยวได้นะครับก็ MST ก็จะเลี้ยวได้เยอะนะครับ เลี้ยวได้เยอะ เลี้ยวได้เยอะ แล้วก็ตัว ลิงก์หน้าก็เป็นอลูเหมือนกันนะครับ servo วางอยู่หน้าคานนะครับ servo วางหน้าคาน แล้วก็ตัวแขน servo เนี่ยยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ ก็อันดับแรกที่ควรจะทำก็คือ ซื้อแขน servo เปลี่ยนนะครับ เป็นแบบ25 ฟันนะครับ25 ที servo รับน้ำหนักคือแรงดึง 10.5 กิโลนะครับ ด้านในก็จะเป็นเกียร์เป็นเฟืองโลหะนะครับสำหรับ servo กันน้ำ มอเตอร์ ขนาด35 turn นะครับมอเตอร์35 turn แล้วก็ชุดเกียร์วางอยู่ด้านหน้าของรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะวางอยู่ในส่วนที่เป็นฝากระโปรงพอดีนะครับสำหรับรถที่ต่อไปอาจจะเป็นเปลี่ยนเป็น body แข็งก็สามารถเอามาครอบได้เพราะว่าตัวช่วง ห้องโดยสารก็จะมาอยู่ด้านนี้นะครับก็จะไม่ติดเกียร์นะครับ แล้วก็ speed นะครับ speed ก็กันน้ำนะครับกันน้ำใส่แบตเตอรี่ได้2เซลล์3เซลล์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง receive นะครับไว้กันเป็นกล่องกันน้ำเหมือนกันนะครับ ของ receive แล้วก็มี transfer เกียร์นะครับตรงกลางนะครับ ปลั๊กเป็นปลั๊กดีนนะครับ เป็นปลั๊กดีน เกียร์ portal คานหน้าข้างในเป็น Universal นะครับ อันนี้ความยาวของ body ก็คือ 483 มิลนะครับตัวนี้ฟุตกว่าๆนะครับความยาว body ความกว้างของมันก็คือ230นะครับ แล้วก็ฐานล้อนะครับฐานล้อของตัวแชสซีนี่ก็คือ313นะครับก็เป็นฐานล้อทั่วไปนะครับที่สามารถที่จะนำ body อื่นหาได้ไม่ยากนะครับ313มาครอบได้เลย ก็ถือว่าอันนี้ราคาก็คือ 15,900 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับการเล่น ก็น่าจะเล่นได้ง่ายเพราะหนึ่งก็คือยางใหญ่นะครับยางใหญ่ก็จะทำให้ ระยะ ห่างจาก ใต้ท้องถึงพื้นเนี่ยก็จะมีระยะห่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวคานก็เอื้อให้ไปได้ดีเพราะว่าตัวคานก็เป็นคานยกนะเขาเรียกว่าคานยกนะครับก็จะทำให้ ผ่านอุปสรรคได้อย่างสบายๆนะครับบันไดข้างสองข้างนะครับเป็นพลาสติกนะครับยึดติดอยู่กับแชสซีนะครับ แล้วก็สายรัดแบตเตอรี่นะครับตรงนี้ มีให้มาเลย ก็ ถือว่าคุ้มค่า สวยงามนะครับแล้วก็อะไหล่ครับในส่วนอะไหล่ของต่างๆเนี่ย เราก็มีเกือบทุกชิ้นเลยนะครับอะไหล่ที่มันจำเป็นนะครับอย่างเช่นพวกเฟืองต่างๆเนี่ยมีครบเลยนะครับเฟืองสเปอร์เกียร์ก็มีนะครับ หรือว่าเฟืองที่อยู่ในคานพอร์ทัลก็มีนะครับหรือ ว่า universal ก็มีนะครับหรือว่าตัวนี้เนี่ยตัวเพลาที่ใส่ตรง transfer เป็นโลหะก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องอะไรแต่ว่าโดย คุณภาพของมันเนี่ยก็ค่อนข้างทนทานอยู่แล้วนะครับผมซื้ออะไรมาก็เอามา spare ไว้เนี่ยต้องไม่ค่อยได้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใช้เป็นบางอันอาจจะเป็นสเปอร์นะครับที่อาจจะต้อง คอย spare ไว้เพราะว่าสเปอร์เป็นพลาสติกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เฟืองชิ้นอื่นก็จะเป็นโลหะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ MST ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว MST ตัวนี้นะครับ รถพร้อมเล่นนะครับ Body On ก็ตามนั้นนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชม 5 ช่องทางของเรานะครับของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับผมเอนะครับสวัสดีครับ